พี่เพลินอะ ไปเอา หมอน ตุ๊กตาพระจันทร์นะในตะกร้าเร็วตุ๊กตาพระจันทร์ในตะกร้ามาให้แม่เร็วๆตุ๊กตาพระจันทร์สีชมพู yes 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 เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะแล้วก่อนสวัสดีเอาทีเดียวสองตัวเลย ตุ๊กตาสีขาวในตะกร้าเร็วตุ๊กตาสีขาวในตะกร้า สีขาวลูกข้างหน้า yes ข้างหน้าข้างหน้า yes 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 เก่งมากว้าวโอเค เดี๋ยวแม่ให้ชิ้นใหญ่ๆเลยอ่ะ ให้ชิ้นเล็กหลายชิ้นดีกว่าให้ชิ้นใหญ่ทีเดียวไม่ได้เออมันไม่เคี้ยว เดี๋ยวมันกลืนไปทั้งแท่งอันนี้แหละแล้วก็ต้องมาเอามือกวาดคอล้วงออกมาอีกค่ะ อ่ะมา นิดนึงนั่งลง เออเก่งเก่งเก่งอ่ะรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งค่ะคนสวยปะไปนอนรอแม่นะนะนะเก่งจังเลย เห็นไหมผู้ชายมาเนี่ย เห็นปะ เข้าหรือเปล่าจะเปิดให้ เข้าไหม เข้า เข้าหรือเปล่า ดูจิ๋ว จิ๋วต้องล่ามก่อนอ่ะพ่อแม่เปิดประตูเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจิ๋วออกไปข้างนอกอ่ะจิ๋วมานี่ก่อน จิ๋วมารอตรงนี้ก่อน แล้วดูดิมานั่งอ่อยน้องอยู่ตรงเนี้ยนั่ง นั่งอ่อยแบบหล่อๆเนี่ยชิเก้น ไม่เข้ามาหาน้องหน่อยหรอ ฮะ ชิเก้นน้องอยากเล่นด้วยลูก ชิเก้น ฮัลโหลไก่ ฮัลโหลไก่รอ <laughs> ไก่รอไม่สน เออเรียกเข้ามาเองอย่าอย่าจิ๋วเฉยเฉยจิ๋วเฉยเฉย จิ๋วเฉยเฉยเดี๋ยวพี่เก้นเขาเข้าเอาพี่เก้นเข้ามา จิ๋ว อ่ะนี่อันนี้กินขนมกินขนมกับแม่ก่อนเออกินขนมกับแม่ก่อนกินขนมกับแม่ก่อน เดี๋ยวพี่เก้นมาเดี๋ยวพี่เก้นมาเฉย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  หลอกล่อมันก่อนเดี๋ยวมันมา เนี่ยเนี่ย เอ้า ตายแล้วถ่ายไปเรื่อยเปื่อย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกดใหม่ก่อนมันยาวไป เอาเสียงดังจะไปดูตรงไหนเข้าไปดูรูร้านป้าจันไม่ได้หรอกมันเคยออกไปร้านป้าจันวิ่งตามพี่เก้นออกไป ป้าครับ พี่เก้นเขาไปแล้วก็หนูเห่าโวยวายแม่อุตส่าห์หลอกล่อเอาหนูมาล่ามหนูก็ไม่เลิกเห่า เออพี่เพลินเก่งจังเลยเอ้ยเดี๋ยวสิ อะไรวะรางวัลแล้วเหรอ ไปนั่งดีๆสวยๆทีดินั่งเฉยๆอุ้ย อาจิวมั่งจิ๋ว จิ๋วจิ๋วยาวมากแต่แสงไม่ถึงเลยจิ๋วอาจิ๋วจิ๋ว จิ๋วถอยก่อนฮัลโหลจิ๋วฮัลโหลจิ๋วจิ๋วนิ่งดิจิ๋วป่ะป่ะ โอ้ย ลูกลิง สามสิบเอ็ดโลอันนั้น อันนี้สามสิบเอ็ดโลอันนั้นน้อยกว่านะล่าสุดที่ชั่ง ยี่สิบเก้าโล ที่ไปฝังเข็มอ่ะไอ้ไปฝังไมชิปไมโครชิปอ่ะ เออ พี่เพอมันมีแต่ขนนี่จิ๋วมันมีแต่เนื้อกล้ามเนื้อค่ะมันก็จะต่างกันนะ เออเห็นไหมเบาพี่เพลินเบาวิว เออเบาวิว น่ารักพี่เพลินน่ารัก น่ารักจังเลยแต่แม่ไม่ให้หรอก <laughs> น่ารักไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอกแตงโมอ่ะไม่ให้หรอก เออ แวะเวียนเยี่ยมน้องหน่อยไหมแวะเวียนเยี่ยมน้องหน่อยไหม
เดินด้วยหรือว่ามาเดินเลย
มาเดินเลย <laughs> ป๊าบอกมาเดินเลย ป๊าบอกไปเดินเลย ไปนั่งให้กำลังใจน้องหน่อย
น้องพอ
ไม่
เข้านู่นนั่นแล้วหนีลงแล้ว
ไม่สนใจเลยเนี่ยไม่สนใจน้องเลย อ่าน้องต้องใส่เชือกจูงอ่ะแม่เอาเอาพี่ไปเช็ดตัวก่อนหนูขึ้นไปหนูจะได้เช็ดตัวต่อ เอาตุ๊กตามาเร็วๆ ไปเช็ดตัวพอเพลินเสร็จน้องขึ้นไปก็ได้เช็ดตัวต่อไงจะได้ไม่ร้อนไป เร็วเร็ว เอาไปสิ ไป ขึ้นไปเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิพร้อมกันกับแอร์เออไปจะได้เย็นๆวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์ทิ้งไว้ให้เพราะอากาศมันร้อนและแอบคิดว่าถ้าเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้เนี่ยอยู่ร้อนๆข้างนอกแล้วก็พุ่งเข้าความเย็นในห้องไปเลยกลัวหมาป่วยค่ะ ก็เลยคิดว่า ปรับอุณหภูมิไปพร้อมกันนี่แหละเนี่ยเปิดเข้าไป ประตูก็ยังไม่ได้ปิด อ่ะพร้อมนั่งลงพี่เพลินนั่งลงพี่เพลินนั่ง เออนั่งลง เออสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๋วสวัสดีค่ะ อีกข้าง เออออกกำลังกายมาลิ้นบาน นั่งลงนั่งลงชกขยับหน่อยแม่ชนเข้าไปในมุมแล้วอ่ะ อ่ะกินตับเป็ดไปอ่ะนี่ ที่พี่เพลินเขาซื้อมาฝากเมื่อวันก่อนอ่ะโอเคแยกย้ายเหลือแต่มือเปล่าแล้วเนี่ยเห็นไหมเออเศษก็เก็บกินอ่ะไป นอนกันน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู หลับยัง ลุกมาใส่เสื้อได้ไหมลุกมาใส่เสื้อก่อนไปละขนขนแบบผัดขนหนักมากค่ะไปไปมาลุกมาใส่ใส่เสื้อก่อนมาเร็วๆใส่ชุดก่อนใส่ชุดกันขนก่อนเออ เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะสวัสดีค่ะ จิ๋วอะลูกจิ๋วอะลูก ปึ๊บ เออฮะ เอาเจ้าหลิว ไป นอนกลางวันได้นะโอเค <laughs> นอนแล้วเหรอ ได้ขนมค่าใส่เสื้อค่าเช็ดตัวไปแล้วค่ะ เอางั้นนอนไป นี่มันไปนู่นต่อ เห็นไหมมันไปโซฟาต่อเห็นไหม มันเป็นสายขุดแบบแพนด้าจริงๆนะคะ ไม่ว่าไม่ว่าขุดเลยแม่ถ่ายสวยๆหนูเก่งหนูขุดเลยลูกหนูเก่ง นั่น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 มาลงพี่เพลินทำไม เฮ้อ หนูเก่งหนูก็ไปขุดดิหนูก็ไปขุดดิจิ๋วหลิว เออไปขุดเลยสายขุดเนี่ยสายขุดมาพี่แพนเลย เออไปไปขุดไป เนี่ยไปชวนพี่เพลินละไปกวนพี่เพลินเล่นละ เด้อดูดูมันนะเห็นไหม ดูหน่อยดู เดี๋ยวเหอะ ดูทับด้วยทับด้วย ดูมันนะเห็นปะเห็นปะ ดูความกวนโอยของมัน หันจิ๋ว เดี๋ยวเขาแยกเขี้ยวใส่อีกนะ ดูนะ พี่เพลินหนูไปจัดการมันเลย เออดูดูเฮ้ย ต้องนอนใกล้กันแบบนี้เลยเหรอ เหรอไหนดูหน้าจิ๋วดิโอ้ย ไม่ต้องเอาส้งติงมาแปะหัวพี่เพลินเขาล่ะรู้ป่ะพี่เพลินเขาก็นอนแล้วเนี่ย นอนรอป้าป่ากันนะคะเนี่ยคืนนี้ป้าป่ายังไม่ขึ้นเลยข้างล่างฝนตก ป่าเก็บของอยู่ รู้ป่ะเนี่ยจิ๋วอะ จมูกดำปี พี่เพลินตอนเด็กๆก็จมูกดำแบบนี้ค่ะพอโตขึ้นอายุมากขึ้นจมูกมันก็จะขาวๆเห็นไหมคะออกเป็นอย่างเงี้ยเป็นชมพูเป็นแดงๆเนี่ยตอนเด็กๆก็ดำปีเหมือนจิ๋วนี่แหละ อ่ะงั้นก็นอนรอป้าป่าไปนะ เดี๋ยวสักพักมันก็คงเอาส้งติงไก่หัวพี่เพลินอะ <laughs> ยังนอนอยู่เลยลุกขึ้นมาเส้นซ่าเลย ฮะ ฮะ ลุกขึ้นมาเส้นซ่านว่าจิ๋วป้าจิ๋วเส้นซ่านปะ จิ๋วเส้นซ่านปะ จิ๋วเส้นซ่านปะไปหาป้าสิแม่ทักแค่นี้เองโอ้ไม่ต้องมามุดขนาดนี้เออป้าป้า จิ๋วก็เลียหูแม่สิวขึ้นในรูหู พี่เพลินอ้อนป้าแล้วหนูไม่ไปอ้อนป้าเหรอลูก หนูจิ๋วไม่ไปอ้อนป้าเหรอ ดูดิแพนอ้อนป้าใหญ่เลยอ่ะ จิ๋วไปสิป้า จิ๋วดูทีวี โอ้แม่ให้ไปหาป้า เออ นี่ดูทีวี ไปไปหาป้าไปเออ รู้จักป้ารู้จักแม่หน่อย เออป้าไปอ้อนป้าไปรักป้ากันเออเก่งเก่งเก่งพูดรู้เรื่องเออ จิ๋วสมาธิสั้น <laughs> มันสมาธิสั้นมันจะดูทีวี <laughs> มันจะดูโครงการคนละครึ่ง <laughs> ป้ายื่นหรือเปล่า <laughs> อ่ะไปให้ป้าอาบน้ำลูกป่ะป่ะนะพี่เพิ่นมานอนรอกับแม่มา มารอกับแม่ป้าอาบน้ำก่อนมานอนรอกับแม่เออเก่งโอ้ยเก่งเก่งนอนรอกับแม่นะคนสวยของแม่เออเก่ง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 อย่างนั้นอย่าป้าอาบน้ำก่อนนะคะ ให้ ให้ทำไมแม่ไม่สั่ง มาให้แม่หอมก่อนมาให้แม่หอมก่อนอ่ะ อ่ะไป จิ๋วทำมันไม่เป็นค่ะ เอ๊ะป้า โอ้มัน จิ๋วมันพอแล้วมันรู้ไงมันไม่เหมือนพาเพอมันจะไม่แบบเซาซีอ่ะไม่เล้าหรือ จิ๋วไปดูให้แม่ดิจกเปล่าตรงประตูตรงม่านอ่ะ จกก็เปล่า อืมไม่เห็นอะไรแวบๆอาจจะตาฟลาย จกก็เปล่าไปดูที่จกเพื่อนจิ๋วมาหรือเปล่า ไม่สนแล้วแล้วกินขนมกันแล้วแยกย้ายแล้วค่ะ แยกย้ายละ